สวัสดีครับ หลังจากที่แนะนำตู้กีตาร์กันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นตู้แอมเบสนะครับ เป็นยี่ห้อ Laney รุ่น RB2 นะครับ แบรนด์ประเทศอังกฤษนะครับ รุ่นนี้จะให้กำลังเสียง สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ดอกลำโพง สิบ นิ้วนะครับ มีท่อเบส reflex ให้ด้วยนะครับผม สอง Input นะครับ Normal กับ High แล้วก็มี gain รุ่นนี้จะมีคอมเพรสเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ป้องกันเสียง peak ปุ่ม volume ปรับเบส แล้วก็ความถี่ อี คิว นะครับ แล้วก็มี ตัว Level Treble นะครับ ช่องสัญญาณ ซี ดี นะครับ เป็น Line In เอาสัญญาณจากภายนอกเข้ามานะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงของตู้เบสใบนี้นะครับ เป็น ดี ไอ out นะครับ ต่อจากช่อง ดี ไอ อ่าถัดมาก็จะเป็น อ่า external speaker นะครับ ต่อลำโพงภายนอกนะครับ แล้วก็ช่อง headphone นะครับ ตู้ใบเล็กแค่นี้นะครับ สามารถที่จะเอาไปขึ้นบนเวทีขนาดเล็กก็ได้นะครับ ดึงเสียง ดี ไอ out ออกไปนะครับ เข้าไป mix กับมิกเซอร์กับเข้ากับในระบบเสียงภายในร้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นตู้ซ้อม อ่าก็ได้ หรือว่าจะใช้บันทึกเสียงในห้องอัดก็ได้นะครับ เพราะมีช่องสัญญาณ ดี ไอ นะครับ เอาไว้เป็นสัญญาณ Line out ไปต่อเข้ากับชุดเครื่องเสียงภายนอกนะครับ ใบเล็กแค่นี้ก็ character เสียงก็ออกมาแนวแนวตู้เบสรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับผมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็แนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมรายละเอียดก็ดูใต้คลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Laney RB2 นะครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบได้ที่ร้านหรือว่าสั่งซื้อกันก็ได้นะครับ เออ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยว ทดสอบเสียงเบสก่อนครับ อ่า มาลองฟังเสียงเบสก่อน ครับนี่ก็คือเสียงเบสจากตัวนี้ละครับผมแหมเมื่อกี้จะจบไปซะแล้ว <laughs> อ่าขอไปครับ นึกว่าพูดจบแล้วครับอ่าสำหรับคลิปนี้อาจจะจบกันจริงๆแล้วครับ อ่าก็เพียงพอพอเพียงกันก่อนแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ